เกะอะเกะอันนาเซีย ได้คือบาไปไปจ้า
สวัสดีค่ะ เจ๊แตคุณนายบ้านๆนะคะ วันนี้จะพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเผาะค่ะ มาชมกันได้เลยค่ะ พี่น้อง นี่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 มันแตกเลยค่ะ พี่น้องมันแตกเลยค่ะ นี่นี่นี่เบิ้ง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 นี่เอ้ย
เดี๋ยวอะไรดะอันนาเซีย
พี่น้อง
รมดอ
มาเบิ้งมาเบิ้งนะเปิดละเน่เน่
เออก็เพิ่มที่มันนะจ๊ะ
นี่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 
มันไม่ใช่โรคเอ๊ะแต่จะให้เพิ่มฉัน
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่อันนี้แคะบ่ได้นี่แคะบ่ได้
แบบได้
นี่นี่พี่น้องนี่
นะเขานะ
นี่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 กำลังแก๊สตุ้ยตุ้ยนี่ ขี้ขี้ขี้ นี่เบิ้ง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 
นะ
เบิ้ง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 
โอเค